โอเย สวัสดีครับ ยามค่ำคืนครับ ก่อนจะหลับจะนอนครับ ก็เอา Code ไปก่อนครับ แต่ก่อนจะไปเอา Code ครับ ไม่ได้ครับ มันต้องมา แจกเทคนิคสักหน่อย ไม่มีเทคนิคไม่ได้ครับ ฮะ กลับบ้านมิโกหลังใหม่ครับ นี่ครับมิโกหลังใหม่ ฮะเท่เหลือเกินแมงมุม วันนี้ลงคลิปเพิ่มได้อีกตั้งคลิปนึงเนี่ยแบบว่าว่าง <laughs> โอเคครับ เมื่อเรารับของจากสงครามรัฐแล้วฮะ จาก quest สมบัติแล้ว ฮะหรือแม้แต่สถานีข่าวกรองก็แล้ว เราก็จะมีคะแนนมากพอในการที่จะอัพสถานีแล้วครับ สำหรับสถานีแรก สถานีต่อไป เชิญป้ายหน้าเลยค่ะ <laughs> มันใช่ที่ไหนแล้ว <laughs> นี่ครับ เครื่องคัดแยกเซลล์พื้นฐาน ตอนนี้ผมอัพไปถึงเลเวล8แล้ว อัพอันนี้ก่อนเลยอันดับแรกครับ ความคืบหน้าครับ320จะเป็น400ในเลเวล9ครับความเร็วการเก็บอาหารเพิ่มขึ้น 6% ภารกิจข่าวกรองเสริมเพิ่มอีก1อัน หลังจาก cooldown เสร็จสิ้นการเก็บทรัพยากรครั้งต่อไปจะเสร็จสิ้นทันทีเมื่อหน่วยรบคุณไปถึงเป้าหมาย ลด cooldown ของการเก็บทรัพยากรทันที 10% เพิ่มความเร็วการเดินทัพเมื่อเก็บทรัพยากรตอนเลเวล9ฮะผมก็ไม่รู้หรอกครับมันคืออะไรครับ เนี่ยครับ skill อันแรกเลยครับอันที่1เลย บอกตรงครับไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นไปใช้กันเลยดีกว่า <laughs> นี่ครับ skill ใหม่ครับเก็บทรัพยากรทันที หลังจาก cooldown สิ้นสุดลงการเก็บทรัพยากรครั้งต่อไปจะสิ้นสุดลงทันที ฮะ ผมก็ไม่รู้ครับคืออะไรแต่ระยะไม่จำกัด cooldown 21 ชั่วโมง ฮะ ไปใช้กันเลยดีกว่ามั้งครับ ใช้ไงอ่ะ เอาเลยปะล่ะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยเวล8นะฮะ สิ้นสุดเลยใช่ปะล่ะกดใช้ กดใช้ไม่ได้ด้วย งั้นก็เดิน เก็บ จะได้รู้กันไป เอาเก็บ นะฮะไม่รู้อะไรบ้างนะเก็บก่อน แล้วค่อยว่ากัน จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นะฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน เก็บ นะฮะ ปั๊บ โอ้โห เดินกลับเลยครับ โอ้โห มาถึงปั๊บเดินกลับเลย โอ้ ใช้ได้ครับสำหรับต้องการด่วนอย่างเช่นน้ำมันหรือเหล็กครับ จะกลับเลยครับ คือเก็บเสร็จเลย โอ้ มันดีแบบนี้นี่เอง อ๋อ แต่มันใช้ได้อันเดียว <laughs> มันใช้ได้อันเดียว มันได้อันนึงเนี่ย เหล็กหรือน้ำมันน่ะจะดีสุดเลย เพราะว่าเหล็กกับน้ำมันนี่มันใช้เยอะฮะ เพราะฉะนั้นไม้มันไม่เท่าไหร่ครับไม้อาหารไม่เท่าไหร่ โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดีเหมือนกันครับสำหรับผมถือว่าดีเลยสำหรับ skill ใหม่นี้ แหม เจ๋งกว่านี้อีก อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ไม่ค่อยมีประโยชน์เป็นหน่วยถล่มกำแพง <laughs> แถมใช้ก็ไม่แตกด้วย โอ้ย ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแจกโค้ดก่อน ก็ก่อนจะไปแจกโค้ดกันก็ขอยินดีในการ ยินดีต้อนรับกลับมาครับสำหรับลุงกรครับลุงมังกร หลังจาก ห่างหายไปนานครับเลิกเล่นไปเป็นเดือน ก็กลับมาเพราะคิดถึงทุกคนครับ กลับมาเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะทำมันเหงาครับ อย่างว่าครับวงจรเกมนี้ถ้าอยู่แล้วต้องอยู่ยาวๆครับเลิกยาก <laughs> ผมคือตัวอย่างครับเลิกยากจนป่านนี้ก็ยังไม่เลิกครับ2 ปีก็ไปแล้ว ก็ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับก็ดีใจด้วยครับได้ตัวหลักกลับคืนมา แจกโค้ดกันก่อน นะสำหรับค่ำคืนนี้ครับ อย่าลืมไปอัพกันครับก็ดีเหมือนกันครับสำหรับ ทักษะใหม่นี้
Good boy. Ain't trying that again.
วาง โอ้ยนี่มันช่อง YouTube <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยว มั่ว ส่งไปไหนบ้างอะ เดี๋ยวไปดูหน้าแชทก่อนผมส่งเอาไว้อยู่อ๋อนี่ครับ Monday Code นี่ ฮะ กดไปเลย เอาไปส่งให้ทั่วหมดนะผมอะนี่ครับ Monday Code 2021 ครับหรือโค้ดวันจันทร์นั่นเอง โค้ดวันจันทร์ 2021 โอ้โหง่ายซะเหลือเกิน อ้าวกดไปเลยครับ MONDAYCODE 2021 ครับ กด รับไปแล้วสิ รับไปแล้วครับรับไปแล้วฮะ นี่ครับ300ไบโอครับ ผมแจกไปทั่วครับในเซิร์ฟก็แจกในกิลก็แจก <laughs> แจกหมดครับผมอ่ะ ต้องได้กันทุกคนได้กันทั่วโลกครับได้เฉพาะแค่ผมคนเดียว ไม่ได้ครับมันต้องได้กันทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม